อ่ะสบายดีไอ้เนาะตลาดดาวเฮืองเด้อ ตลาดดาวเฮืองตลาดดาวเฮือง ตลาดดาวเฮือง ตอนนี้ ได้ได้ให้เจ้าไฟมันติดซอด
ไฟออโต้ด้านอ้าย
เขางาไฟแล้วบ่บ่พ้าว อยากเขาบ่ทันงาไฟนะเขาบ่สีดเขาบ่สีด
ไฟฝ่าเพิ่นมาตัด บ่สีสมอนี่
บ่เขาบ่ทันตัดไฟมันสิซอดกลับคืนในนี้
ไฟตัดได้ไร ซัดเขาเลยซัดเขาเลย
ต้องมาไปหันมองหันได้มันเป็นไฟออโต้เจ้ามันบ่ได้
ลมมันเปลวลมมันเปลวเออสาดมาเมืองนี้สาดมาเมืองนี้
ปาลงปาลงอะไรเอาไปแบบเก่า
ใจเครื่องอันนั้นอยู่ในเครื่องสำอาง ท้ายหันไม่เอียนไปหมดเลย อือ ตาย อุ้ยขืนแห้งอีบอ
มันมันมันมีหยังมันคือระเบิด
อุ้ย ป้า บอไปเอารถมาบอย ไปเอารถมาบอ จุดสั่นป้าขืนแห้งอีหลี บอเอารถมาหน่อยนะ เอา มึงมามึงมาจับจับรถมา มึงมาจับจับรถมา
หมายอยู่ตลาดดาวเฮืองเด้อ เบื้องไฟแดงสนามกีฬา
มันมีหยังเด้มันคือมาขืนแห้งแท้
โอ้มันแห้งตัวเนาะ
ฮันแหละกูอยากมันเอียงโอ้ห่านจีนห่านจีน
ว้าย บ่นะนี่นะมันไหมมันทานเอียนอุ้ย
แม่นบ่อุ้ยติยา <laughs> โดนแล้วบ่มันคือแห้งแท้เอาถือติ
มันความประถูบางหนึ่งนี่นะ
พวกพวก
เนาะ บ่แบบว่าก็มันเอาอยู่ในหนะ อุ้ยจนสั่นเฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ติดตามข่าวสองเจ็ดเฮ้ยซาจิโจโม ว้ายแต่อยาก อากาศร้อนอุ้ยจนสั่นเลย
อ๋อเดดับเลยดับเลย
นัดจะได้มันล่ามกันเลยจริง
ยา อืม
อุ้ย
โอ้
อุ้ยสั่นเลย มาอยู่ไซจากตลาดลำเฮือก
เบื้องสนาม
อุ้ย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 
อู้
โอ้มันขืนแห้งอีดีบอกมึง
อ๋อไม่ไฟเสาไฟโมเมนต์ค่ะ เสาไฟ
พอแมน มันใหม่ในหารครับคุณออกมาเมืองฮะ
บ้านเครื่องห่าง
อุ้ยแค่นี้ก็ขามาเบื้องนี่โอ้แมนแมน
บ่ลงบ่ห่วยเลย
มัน ลักษณะ ยิงยิงลุกยิงได้ใจแบบว่ามันแบบว่ามันลุกแข้งขึ้นกูเก่านะถ้าที่ว่าทดหนัง รถ โซนนั้นคันหนึ่งเนาะ อยู่ดาวเฮืองอยู่ดาวเฮืองเลย อยู่ดาวเฮือง ไหมอยู่จุดนั้นแหละไหมแห้งที่สุด ไหมจุดกลาง รถ รถอยู่นี่เขาออกทันบ่ ออกทันบ่
รถไฟฟ้าได้นะฮะเทพเทพรถจักรอีหยัง
รถรถไฟฟ้าบ่อยู่โซนนั้นอยู่โซนนั้นมันหันคล้ายเครื่องเครื่องแบบสมางบ่
นี่ตู้ทางนี่นี่รถ เอาออกว่าเดี๋ยวที่
ออกเพิ่นเนาะ ก็ยังดีได้ยังทันอยู่ ก็คือว่ามันเป็นไฟลัดลัดวงจรบ่
แม่นแม่นแม่นที่แม่นเลย
อยู่ลาวเฮืองปากเซ่ปากเซ่ลาวเฮืองนี่มี สนามกีฬา คันคันคันว่ามันยังยังยังลุกลามด้วยนี่คันมันได้ลามแล้วมันพยานมาเบิดแล้วนะ
เบิดแบบตัวเก่า
เบิดโล
แบบเก่าหน่อย
พยานเบิด
ตัวเก่า
เออพยานเบิดแบบขนาดโลไปเบิดลามหมดเลย ผู้ใดอยู่ห้องเช่าห้องแถวหรือว่าเฮือนซ่านบ้านซองเนาะก็ระมัดระวัง ปักฟืนปักไฟเนาะเพื่อความปลอดภัยทรัพย์สินเฮาเองและก็ชีวิตเฮาเองเนาะ มันเกิดเหตุแบบนี้มามันเอาคืนมาบ่ได้ แม่นแม่นปีนี้ไฟไหม้หลายโบ บางตอน ช่วงประมาณตอน เที่ยงๆบอกกับไฟไฟไหม้อยู่หลักเจ็ด ตอนแรกมาว่าไฟไหม้เราเฮือ
ไฟแห้งบู
ชินชินชินถอยถอยถอย ชินชิน ปากเซ่นี่นะ อยู่เราเฮืองเราเฮือง มันใหม่มันใหม่อยู่กลางอยู่เถอะหมดเลยแต่มันมันลามลงมาใส่ดุม แค่นี้แต่ว่ารถ รถก็เจ้าเอาออกเบิดลายเนี่ย กันบริษัทมัน เสีย ทรัพย์สิน โปะนะแบบว่ามันเป็นทอทอเดียว แบบโบตังยังไฟไฟเจ็ดสิบนำสามสิบมันนะมันมันรับบ่ได้ มันรับมันรับมันต้องใช้เวลานะ คันลักษณะแบบว่า ไฟ ไฟซ่านำนำแปดสิบไปสิ จะสามารถรับท่าน บ่บ่นานนะเจ้าของเขาจะออกเบิดอะที่บ่ เขาออกเบิดอะ มีแต่สิทธิก็มีแต่แต่พวกทรัพย์ประเภททรัพย์สินของเขาเจ้า ที่ออกมาเอาออกมาบ่ได้อยู่ดาวเฮืองอยู่ดาวเฮือง นี่ดาวเฮือง
เรื่องอยู่ข้างหลังแดงเลย
มันใหม่ทั้งในผมเบิดยานแต่มันลามขึ้นมาถึง กับบางเฮือนไปไต่ถูกไต่เทียนนี่สิได้บอกอะ ไฟลัดวงจรไฟมัดไฟหยังเพราะว่าโซนนี้มันอากาศมันก็ร้อนนี่นะ ดีกำลังกำลังมากำลังมาอยู่ ดาวเฮืองเด้อดาวเฮืองเด้อปากเซ่เฮานี่แหละบิ๊กบิ๊กมาร์เก็ตอยู่นี่แหละ แขวงจำปาสักนี่แหละบิ๊กมาร์เก็ต บางเว้นก็ ใหม่เฮือนเขาอยู่หลักเจ็ดโอ้ ตายไฟ บ่ว่าตั้งแต่ โอ้ ปีนี้ยอมรับว่าปีนี้ยอมรับว่าอัคคีภัยมาแฮงอีหลี โอ้ ผู้คนประชาชนลาวเออปากเซไทยปากเซมันก็มาเบิ่งเมืองหลายผู้หลายคน ของอาหารที่ว่าหนักที่สุดก็คือห่าน ห่านนี่ห่านที่กู้ภัยเข้ามาเอานี่ก็ ห่านขายรถรถจักร โซนโซนห่านเขาขายโทรศัพท์พวกโซน Oppo Oppo หยังกะบ่เห็นสิแบบว่า ใหม่ไปนะมันจุดหนักๆอย่างนี้ หนักที่สุด ห่วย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  คือคือมันเป็นตะยานแท้ มันรับแต่เพิ่งอะไรสิรับคนน้ำอีไร อ้ายเอ้ย มันน้ำมันแห้งหน่อยเอาบ่อยู่ ครึ่งสองสามคนเอาบ่อยู่ มัน มันเกิดมันเกิดกับประเทศเฮาสิ่งนี้เป็นความคิดของข้อยเด้อ <laughs> แม่นเด้กับประเทศเฮาเนี่ยตะวันนี้ เหตุการณ์นี้มันบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเนาะและบ่มีไผเจตนาเจตจำนงสิไปว่าเฮ็ดแบบนี้ ขึ้นมาเนาะอันนี้มันเป็นเกินว่า อาจจะเป็นเกิดความผิดพลาดทาง อ่า สายฟืนสายไฟเนาะ มันได้มีการช็อตแล้วก็ มัดแล้วก็เฮ็ดให้ไฟไหม้ เกิดขึ้น